ค่ะ
ไอสวีทครัวซองครับ
ไอสวีทครัวซอง ครับ
ร้านซีตีปากแด
เจตีตีปากแดง
ง
นี่ไงปากแดงมาแล้ว
คือ คือเราตัดต่อเสร็จให้เขาหรือว่าเขาไปตัดต่อเอง
เนี่ยเขาก็จะเอาของที่ลง
ประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยง
เที่ยงประมาณเที่ยง
เที่ยง
เที่ยงเที่ยง
ทีเฉยๆมันขึ้นรูปเหมือนกันแหละ นะ
Video.
น้ำไม่อันนั้นเหรอ
ไปไปเอาอันนู้นมาคู่กันจะได้คู่กัน เปิดมากี่ปีแล้ว
ช่วงโควิดปีกว่า
เอ้าคิดว่าอุ่นจะให้ลูกนะ ไม่ค่ะ ไม่ให้ค่ะแล้วไม่ให้ทำไมอ่ะพ่อห่วง
มาไม่ได้
หนูภาษาอะไร
มาได้ได้ป่ะ
นี่เนาะไม่ไม่ไม่มีที่ตั้งแล้ว เสร็จแล้วตักตั้ง
ยี่สิบทอนไม่ใช่ที่สิบไม่เอากะแต่ว่าเงินถุง พอช่วงบ่ายจะไม่ไม่อยากขายแล้วอ่ะ เออแกะเลยแกะเลย เดี๋ยวไม่อยากขายจะเล่นแล้วเลยทำแค่รอบเดียว
เดี๋ยว อยากกิน แค่นี้นะ แกเลยนะคะ
Semua.
กลับบ้าน
เอาอาแบ อาแบถ่าย หนึ่งสองสาม
วิดีโอ
ที่ที่ที่ขาย อ่าอะไรมือสองแต่ก่อนนั้น
คุณเจ้าสอง ไม่ชินสอง
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไอชา
ตีตีไอซ่านะ
ค่ะ
เออคือน้องเขาเป็นเด็กพิเศษนะนะอ่าเป็นออทิสติกอ่อนๆประมาณนั้นแหละอ่า อ่าและซิตี้จะขายอะไร
จะขายครัวซอง
อ่าเริ่มแรกเขาจริงๆแล้วเริ่มแรกนี่เขาจะขายพวกมะม่วงเบาอ่ะตั้งไว้หน้าบ้านคือคือที่บ้านเขาจะมีลานหญ้าอะไรนะนะเขาจะตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะเลยจะขายมะม่วงเบายี่สิบบาท
มะนาว
พวงเนี่ยไม่ก็มะนาว
จะขายทุกอย่าง
สวยไหม
อ่า พอพอฤดูกาลหมดแล้วนะเขาก็คิดเองนะ คิดเองว่าเออซีตีจะขายอะไรบ้างซีตีอาจจะมีรายได้ คืออยากจะไปซื้อเครื่องสำอางบ้างจะซื้อลิปแล้วก็จะไปซื้อของกินที่เซเว่นนะแต่งตัวสวยๆ
กูนี่เหรอ
อืมก็เลยอับบะก็เลยเลยคุยกับ คุณแม่นะ ว่าเออน่าน่าจะทำ พวกพายพวกครัวซองที่ราคาถูกอ่ะ อืมแต่ว่าถ้าจะเอาของของพี่ชายเอาไปขายขึ้นมันมันไม่ได้ตอบโจทย์ ใช่ไหมเพราะราคานี่เป็นเป็นเป็นครัวซองของพรีเมียม อ่าอย่างของ มาอัปเดตของซีตีเนี่ยจะทำครัวซองแบบแป้งไทยวัตถุดิบใช้ของไทยราคา
เดี๋ยวที่ที่คือสัมภาษณ์ให้ภาษา
อ่าแบบจะเล่าเริ่มต้นก่อนอ่าใช้วัตถุดิบของไทยราคาถูกอ่าเราก็ตกลงราคาอยู่ที่ชิ้นละสิบห้าบาทแต่ชิ้นก็ใหญ่นะอ่าชิ้นใหญ่สิบห้าบาทแล้วก็รสชาติแต่ลูกค้าทานแล้วก็บอกว่าอร่อย อ่านั่นแหละก็เลยพี่ชายเขาก็เป็นเชฟเขาก็เลย ตั้งใจทำให้ซีตีได้ไปขาย อืมพอขายเริ่มแรกก็ขายได้ สี่สิบห้าสิบลูกเองเราก็กะว่าอย่างนั้นน่ะกะว่าซีตีขายห้าสี่สิบลูกห้าสิบลูกก็ ให้เป็นรายได้ของเขาอ่ะนะอืมผลตอบรับ วันละหกร้อยลูกยังไม่พอเลยอ่ะหกร้อยชิ้น
หกร้อยชิ้น
ยังไม่พอเลยอ่ะโอ้เขามีลูกค้าตอบรับแล้วเขาเขาเอ็นดูน้องด้วยน่ะนะที่สำคัญเขาซีตีนี่มีแฟนคลับเยอะ
ใช่
เขาเอ็นดูน้องซีตีอืม อยู่ปะตง
อยู่ปะตงค่ะ
อ่าทางพนาสน
ธนาปนาสนค่ะ
อ่าเลยเคหะ
เลยเคหะค่ะ
แล้วก็ทางไปโรงเรียนวัดพนาสน
โรงเรียนพนาสน
อ่าวัดพนาสน
ซีตีขายอะไรบ้าง
ไข่ไก่ครัวซองไข่ ไก่
มีไส้อะไรบ้าง
ไส้ถั่วก็มีค่ะ
แล้วก็
แล้วก็มี ถั่วแดงก็มี
ถั่วแดง
ค่ะ
แล้วก็
อืม เรือหน้าต่างค่ะ
โรยน้ำตาล มีครัวซอง
เผือก
มีเผือก
พินัท
พีนัท
โอเค
สังขยา
สังขยา
ลูกเกดทั้งหมดของเรานี่มีประมาณ
ลูกเกด
สิบสามกว่าไส้นะ
อืม
สาม
เลยใช่ไหม
อร่อยมากเลย
แล้วซิตีอยากจะบอกเพื่อนๆให้มาอุดหนุนที่ซิตีว่ายังไงอ่ะชวนชวนเลยชวน
อืม
เออ
เพื่อนๆเลย
มาอนุรักษ์ซีตีด้วยนะ
โอ
อืม
้
มาเยอะๆที่จะได้ไหม
มาเยอะๆนะ
แล้วแล้วเงินซิตีที่ขายได้ซิตีจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
อืม เอาไว้ซื้ออันนี้
อะไรอ่ะเขาเรียกเนี่ย
อะไรเนอร์
เอออะไรเนอร์แล้วก็
แล้วก็
ลิป
ลิปปากแดงๆ
อืม
yes
สีอะไรปกติ
เออ
สี
สีอะไร
สีแดง
สีแดงแล้วเขา
สีสีเขียวไม่สวยเหรอ
ไม่สวย
<laughs> แล้วเขาเรียกซิตีอะไรอ่ะเวลาเขาเรียก
ซีตี
ไม่ครับปากแดง
ไหมคะปากแดง
โอเค
อืม
เสร็จแล้วใช่ไหมสัมภาษณ์
เออ ยัง
โอเคบ้างเนี่ย
ยัง <laughs>